ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด afk ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตที่เคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ที่มีชื่อว่าปรมาจารย์จอมยุทธนะครับเป็นเกมแนว Tower Defense Idle RPG ที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นในแนวของธีมจอมยุทธนะครับซึ่งเราสามารถเล่นเกมเนี้ยและก็สามารถเลือก skill ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเอามาอัปเกรดให้มันเก่งขึ้นได้ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมเติมเงินไปทั้งหมดประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับซึ่งยังไม่ได้เติมเพิ่มนะกะว่าจะเติมเพิ่มอีกประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับเนาะก็รวมๆอาจจะเติมไปประมาณ สามพันห้าร้อย มั้งสำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมนี้แบบไม่มีการอวยนะครับเพราะว่าเติมเงินเองเล่นเอง เพราะว่าชอบเกมแนวนี้ด้วยแนวไอดอลแล้วก็คือผมเห็นภาพของเกมนี้ตั้งแต่เซิร์ฟจีนเมื่อประมาณ สี่ เดือนก่อนแล้วผมอยากลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวมารีวิวแบบไม่อวยเลยว่าตัวเกมดีหรือกากยังไงนะครับ ถ้าจะมาพูดโดยรวมแล้วเกมแจกเยอะหรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมแจกไม่ได้เยอะ มันจะไม่เหมือนเกมอื่นเลยที่เขาจะแจกใบกาชาแบบ พิเศษทุกๆวัน สิบ ใบ เกมนี้มันจะไล่แจกใบกาชา เอ่อมันจะแจกใบกาชาแบบ แบบธรรมดาประมาณหกวันก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่ใบกาชาธรรมดาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วันนะครับวันที่ห้าค่อยเป็นใบกาชาแบบพิเศษ เขาชูโรงว่าเขาจะแจกใบกาชาทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าใบใช่ไหมอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ใบซึ่งมันต้อง login ประมาณร้อยกว่าวันอ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วันอ่ะ เพราะฉะนั้นถามว่ามันแจกเยอะไหมก็แจกใบกาชาทุกวันสิบใบนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยของมันไม่ได้แจกเยอะมากไม่ได้แบบมาตู้มเดียวเฮ้ยแจกใบกาชาสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบใบเหมือนเกมอื่นแต่ถ้าเล่นเรื่อยๆอ่ะมันจะค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ย คงจะมีความรู้สึกแบบผมแล้วก็ติดใจมากผมเติมไปห้าร้อยบาทวันแรกนะไม่ใช่วันที่สองวันที่สองผมเติมไปประมาณ สามพัน บาทแล้ววันแรกเนี่ยผมเติมแค่บัตรรายเดือนนะอยู่ที่สวัสดิการตรงนี้ ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตัวเนี้ยสองร้อยเก้าสิบเก้ารวมกันเป็นสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม ผมอ่ะมาติดที่ด่าน สี่ ผมมาติดด่าน สี่ขีดสาม ไม่ผ่านสักทีพลังมันไม่ถึงมันตัวตัวแนวหน้าโดนตีแป๊บเดียวตายเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะติดด่านสามด่านสี่ถ้าเป็นสายฟรีเนาะเออประมาณนี้แน่เลยแล้วมันจะรู้สึกเซ็งมากเพราะว่าทำยังไงก็ไม่ผ่านเพราะว่าตัวแนวหน้าเราโดนตีตายหลักๆถ้าใครโชคดีได้ตัวละครแถวหน้าหรือว่าก็คือสายหมัดนะเป็นระดับ เอส อาร์ เนี่ยจะโอเคเลยแต่ผมใช้แค่ตัวนี้ไง เอส อาร์ มันเปราะมากแป๊บๆตายเลยไม่มี skill ยื้อตัวเองที่อะไรทั้งสิ้นนะครับตายง่ายมากเออเพราะฉะนั้นปัจจุบันผมมีตัวนี้แล้วมันเลยค่อนข้างโอเคแล้วเหลือแค่ทำดาวต่อประมาณนั้นนะครับแล้วก็เกมเนี้ยข้อด้อย แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีในตัวด้วยนั่นแหละนะครับก็คือส่วนตัวผมคิดว่าเกมมันเน้นเปิดกาชายิ่งเปิดกาชาเยอะยิ่งเก่งเพราะอะไรมันมีระบบตัวของอ่าสมุดการ์ดครับเป็นตัวของเนี่ยช่วยลบนะแล้วก็ไปที่ภาพม้วน ทุกการได้ตัวละครใหม่ระดับ เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ จะได้ status พิเศษอย่างเช่นอันนี้คือตัวระดับ เอส เอส อาร์ พลังโจมตี สี่ร้อย พลังชีวิต สี่ร้อย พลังป้องกัน สิบ ถ้าเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ พลังโจมตี สามสิบ พลังชีวิต สามร้อย พลังป้องกัน เจ็ด ทุกครั้งที่เราอัพดาวนะครับ มันจะเพิ่มขึ้น stack ด้วยอัพดาวไม่ว่าจะเป็นตัว เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ ก็ตามเนี่ยทุกการอัพดาวของมันมันได้ status เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเปิดกาชาหรือว่าอัพดาวทำตัวเนี่ย คนที่เป็นคนที่แบบมีใบกาชาเยอะหรือว่าสายเติมมันจะก้าวกระโดดได้เร็วมากแต่อย่างที่บอกมันก็เป็นข้อด้อยสำหรับสายฟรีเหมือนกันที่กูไม่มีเงินเปิดใบกาชาน่ะเต็มๆเลยวันแรกผมว่าน่าจะได้ประมาณร้อยใบเพราะฉะนั้นมันก็จะมายืนเอ๋อขนาดผมเติมห้าร้อยอ่ะผมยังนั่งยืนเอ๋อแบบตัวละครไม่มีดาวเลยเออมันจะมีแค่ตัวละครระดับ เอส อาร์ ที่เป็นตัวของน้องฮิวอ่ะเออที่เป็นตัวแรง อาร์ ของผมนะเออขึ้นดาวแดงตัวเดียวนะนอกนั้นคือแม่งดาวห้าดาวหมดเลยเออปัจจุบันผมเติมไป สามพัน บาทก็ได้ดาวประมาณนี้ครับก็คือตัวละคร ก็มาเป็นนี่แหละนะครับสามดาวสามดาวสองดาวแล้วก็อันนี้เป็นตัวของหนึ่งดาวรออัพขั้นรออัพขั้นรออัพขั้นตัวเนี้ยให้มันเป็นสามดาวรอตัวซ้ำก่อนนะครับนี่รอตัวซ้ำอีกหนึ่งตัวแล้วก็อ่ะเอาตัวนี้เป็นตัวกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยคืออีกหนึ่งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยเลยกันแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าตัวเกมมันจำกัดมากๆนะครับถ้าใครผ่าน Maple Rush มาแล้วจะรับได้ อ่าแต่ถ้าใครยังไม่เคยผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าตัวเกมมึงต้องรออะไรนานขนาดนั้นนะครับแต่ว่า Maple Rush มันทำให้เรารู้สึกสนุกได้กับการเล่นวันแรกไงแต่ว่าเกมเนี้ย ด่านสามกูก็ติดแล้วอ่ะคือแม่งกูจะบ้าตายนะครับคือระบบแต่ละระบบเนี่ยมันต้องรอเวลาอย่างเช่นระบบอาวุธพิเศษ ต้องรอเวลาวันที่สามแล้วก็คุณต้องเลเวลสิบสอง เห็นไหม ตัวนี้เลเวลสิบสี่ปลดล็อกวันที่สี่ของเซิร์ฟเวอร์เป็นตัวจี้ก็คือเป็นเป็นตัว rune นั่นแหละนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะของเซิร์ฟจีนนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยเลเวลสิบสี่นะครับวันที่สี่ปลดล็อกระบบศึกบอส ประมาณนั้น อันนี้วันที่เจ็ดเลเวลสิบแปดนะครับเนี่ยหนังสือล้ำค่าก็คือเป็นระบบที่เราจะอัปเกรดหนังสือให้เป็นระดับสีทอง เออมันจะมีระดับที่เป็นระดับ เอส อาร์ อีกทีนึงเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเป็น key หลักที่ทำให้เราแบบไปสุ่มตัวของหนังสือพิเศษในตอนที่เราเล่นด่านธรรมดาใช่ไหมแล้วมัน drop หนังสืออ่ะปกติแล้วปัจจุบันเนี่ยมันจะหนังสือซ้ำๆถูกไหมแต่คราวเนี้ยมันจะมีความพิเศษตรงนี้แหละ เออเห็นไหมมันต้องปลดล็อกรายวันครับอันนี้วันที่หก เลเวลสิบห้า อ่าอันนี้น่าจะเป็น พี วี พี นะครับ อันนี้อาวุธวิเศษอันนี้คืออาวุธเทพ วันที่ห้าเลเวลสิบหก อ่าแล้วก็อันนี้คือเลเวลสิบสี่อ่าภาพลวงตาอันนี้เป็นอีเวนต์ขุดขุดเหมืองมั้งนะครับประมาณนั้นเออน่าจะมีโอกาสได้อาวุธวิเศษ ปลดล็อกเลเวลปลดล็อกวันที่สิบสี่เลเวลสามสิบห้านะเห็นไหมมันจะมีแบบข้อจำกัดของเขาเลยก็คือคุณต้องเล่นมาประมาณสิบสี่วันคุณถึงจะปลดล็อกระบบทั้งหมดเข้าใจปะ เออแล้วระบบแต่ละระบบอ่ะมันจะทำให้เราเก่งขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะมีโค้ดใหม่อีกโค้ดหนึ่งเป็นโค้ดที่หกนะก็การใส่โค้ดไปที่มุมด้านบนซ้ายครับแล้วก็แลกโค้ดครับเดี๋ยวผมพาไปดูโค้ดก่อนอ่าโค้ดใหม่เนี่ยจะเป็นโค้ดตัวนี้ครับ F A N ห้าร้อยนะครับอันนี้เป็นโค้ดใหม่นะก่อนที่เราจะไปดูของเซิร์ฟจีนนะครับ ได้อะไรอ่ะ ได้ที่อัพตัวละครอ่ะผมลืมบอกเลยมันจะมีอีกระบบหนึ่งที่เป็นระบบที่ เพิ่มพลังเราได้อีกแบบหนึ่งก็คือระบบยาระบบยาเนี่ยก็เพิ่มได้ครับนี่เพิ่มพลังโจมตีพลังชีวิตพลังโจมตีพลังชีวิตนะแล้วก็สามารถซื้อได้จากร้านค้าที่มุมด้านล่างขวานะครับ เราสามารถ reset เพื่อหาได้นะ กดรีรอบแรกฟรีรอบสอง สิบเพชร มันจะมีโอกาสเจอของลดราคาด้วยเห็นไหมนี่สามารถซื้อได้นะมันเพิ่มพลังนะครับ ก็สามารถซื้อพวกนี้ได้แต่ผมคิดว่าผมอ่ะชอบซื้อของลดราคา เอ่อของลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยน่าซื้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยน่าซื้อนะครับ ซื้อเก็บไว้เลย อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่าซื้อได้ไหม ก็ซื้อได้นะครับ มันไม่ได้แพงมาก เพราะในอนาคตมันได้ใช้แน่นอน การันตีมันได้ใช้แน่นอนนะครับ ไอ้พวกเนี้ยใช้อัพตรงอัพตัวเนี่ยซื้อไปก่อนเลยก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะครับนะสามารถรีหาได้จากร้านตัวนี้อ่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวของเซิร์ฟจีนนะครับเซิร์ฟจีนเนี่ยบูบอกได้เลยว่าแต่ละคนนี่คือไปแบบตึงๆ ผมพาไปดูแล้วเนาะใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้ผมจะพามาดูระบบอาวุธของเขาไอเนี่ยระบบอาวุธเนี่ยจะปลดล็อกวันที่สาม อันเนี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันแจกกล่องอาวุธมาให้ผมแล้วเยอะมากเว้ยอ่าเราไปที่อาวุธวิเศษใช่ไหมอ่าอุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์เรามีนะแต่เราใส่ไม่ได้ เราต้องรอวันไงแล้วก็ผมมีกล่องพิเศษเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่งต้องรอวันเว้ยกดปุ๊บอู้ได้ดาวเดียวนะเป็นของสายโจมตีแล้วก็สาย assassin นะครับอู้ status สีส้มด้วยนะ ของจริงครับโอเคถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะ เนี่ยคือมันต้องรอวันที่สามก็คือพรุ่งนี้ ระบบตัวนี้อีกอันนึงเลยแล้วก็ระบบตัวนี้ ไอเนี่ยอาวุธวิเศษเป็นเหมือนตัวของ X-Dog ที่เป็นเฉพาะสายอันนี้เป็นสายหมัดเห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่ละสายแต่ละตัวน่าจะมีอาวุธวิเศษของแต่ละคนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งของอ่า collab ฟงหวินนะครับ collab ฟงหวินเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันจะเป็นอะไรที่แม่งมีอาวุธวิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วย นะครับเดี๋ยวให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูฟงหวินเนี่ยมันก็จะมีการอัพขั้นของมันแล้วก็มีอาวุธวิเศษเฉพาะของเขาด้วยเพิ่มเติมมานี่ เอออ่าของสายดาบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใส่ไปมันก็จะโจมตีแบบพิเศษกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยโจมตีแล้วก็ฉุกฉักฉุกฉักฉุกฉักเพิ่มเติม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่าเอาตรงๆนะคือเกมมันเป็นเกมแบบสไตล์จีนที่เราก็อาจจะรู้ๆแล้วก็พอรับได้แหละถ้าใครรับได้นะอ่าแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าอู้ทำไมมันต้องบังคับเติมทำไมมันต้องรอเวลาบางคนอาจจะไม่ชอบอันนี้คือต้องพูดตามตรงซึ่งผมอ่ะผ่าน Maple Rush มาแล้ว Maple Rush น่ะบางกิจกรรมแม่งรอสามสิบวันรอสามสิบวันค่อยปลดล็อกอ่ะถ้าจำไม่ผิดมันเป็นระบบ อ่าตัวของปลาปะเออประมาณนั้นแม่งรอนานมากเล่นเป็นแบบหนึ่งเดือนถึงปลดล็อกระบบบางระบบนะเออแล้วก็เนี่ยมันจะมีระบบ rune เพิ่มเติมมาเห็นไหมระบบ rune ก็ต้องปลดล็อกอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการโจมตีแล้วมีโอกาสโจมตีเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสาย combo สายโต้กลับสายอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมมันต้องรอเวลาด้วยเว้ยเออแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู พี วี พี แล้วก็ตีบอสนะมีด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นถึงระดับของมันอ่ะเราจะสนุกมากเว้ยถ้าใครเบื่อช่วงต้นเกมคือเบื่อไปเลยอันนี้พูดตามตรงนะครับนี่อันนี้เป็นตีบอสนะตีบอสแบบ World Boss เลยนะครับลงเราอาจจะเห็นประมาณแค่ห้าคนแต่แบบลงด่านจริงเก้าคนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอู้สิบคนเลยนะ เนี่ยคือ skill แม่งแบบอีนุงตุงนางจัดนะครับ อันนี้คือตีแบบตี world เลยอะนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดู พี วี พี พี วี พี เนี่ยก็ตึงๆตีกันครับนี่ อันนี้คือ พี วี พี ครับ
哟。
อ่า ไต่หอไต่หอนะครับอันนี้ซัดกัน
步步发威，你当我是兵长吗？
เลือกของแล้วก็ซัดครับตุบตับตุบตับอันนี้ไต่หอนะเดี๋ยวไปดู พี วี พี อีกอันหนึ่งครับ เนี่ยถ้าเราอัพตัวมาเก่งเนี่ยมันจะมีหนังสือสีทองอันนี้คือเป็นระบบตัวของหนังสือที่จะปลดล็อกวันที่เจ็ดปะเออ นะครับอีกอันหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยถ้าเราอัพตัวมาเริ่มเก่งอย่างเงี้ย skill แม่งก็จะทั้ง map ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ไล่ตีหงตีหอนะครับแล้วก็เป็นแบบ
哟，
ระดับระยะเวลาเหมือนกันเพราะมันเป็นแบบเกม
细皮嫩肉，一看就很好。
เอ่อตัวของ roguelite ใช่ไหมที่จะต้องมีการโจมตีฆ่ามงฆ่ามอนแล้วก็ได้ skill นู่นนี่นั่นนะครับ อ่านี่มี skill ระดับสองดาวนู่นนี่นั่นเข้ามาซึ่งตัวนี้แหละจะเป็น key หลักที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นด้วยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ พี วี พี นะครับเดี๋ยวพาไปดู พี วี พี นี่ พี วี พี
溪云初起入寻角，
นี่พี วี พีครับ ซัดกันเลย
山雨欲来风满楼。
สังเกตเราสามารถเลือก skill ของเราได้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยว่าเราอยากเลือก skill อะไรให้ทีมเราบ้าง ประมาณนี้ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันออกแบบมาให้เราอาจจะต้องเล่นไปในระดับหนึ่งแล้วเราถึงจะรู้สึกเก่งได้เพราะฉะนั้นใครเล่นช่วงต้นเกมแล้วเบื่อตั้งแต่วันแรกอันนั้นคือคุณไม่ชอบคุณไม่ผิดครับเพราะว่าผมอ่ะเติมไปสี่ร้อยห้าสิบบาทอ่ะกูตันด่านสามอ่ะกูสภาพอ่ะเมื่อวานผมตันด่านสามแล้วผมเอ่อมารอเก็บ อี เอ็กซ์ พี เพื่อผ่านด่านผมมาตันด่าน สี่ขีดสามอ่ะแล้วแม่งไปต่อไม่ได้คือชีวิตมึงเหวงเลยอ่ะถ้ามึงไม่เติมนะผมคิดว่าอาจจะต้องรอวันที่สามเพื่อปลดล็อกระบบอาวุธถึงจะสามารถผ่านด่าน สี่ขีดสาม ได้ เพราะว่ามันมันไม่มีแววชนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมตายเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือตายแล้วอ่ะคือเชื่อแบบกูถามจริงสภาพเพราะฉะนั้นตัวเกมออกแบบมาให้สายเติมพยายามเติมแข่งกันในวันแรกๆให้ดันด่านดันพลังแข่งกันเพื่อเล่นอีเวนต์เล่นกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับสายเติม ก็จะไปได้ไกลสายฟรีเหงาเหงากับสายเติมน้อยผมบอกเลยว่าแม่งเบื่อแน่นอนแต่ถ้าเรารอได้นะเราจะรู้สึกสนุกกับมันได้นะครับแล้วก็วันที่สองเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจของตัวอัปเกรดตัวละครสามตัวเทพเนาะก็คือสายเวทสายดาบแล้วก็สาย assassin นะครับซึ่งผมแนะนำว่าเป็นตัวน้องนักธนูเนี่ยน่าจะดีสุดแล้วเพราะว่าในอนาคตมันจะมี collab ตัวมังฮาวาแล้วเราสามารถย้ายดาวไปให้ตัวนั้นได้ซึ่งมันเก่งมากนะครับเนาะอีกตัวหนึ่ง กิจกรรมเนี้ย เหมือนกับ เอ็กซ์ สาม ก๊กคุณเติมวันที่สองปลดล็อกใช่ไหมมันจะมีเติมวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพอเราเติมครบเนี่ยตัวละครเราจะเป็นดาวพระอาทิตย์แน่นอนเหมือน เอ็กซ์ สาม ก๊กไหมที่มีตัวของเตียวเลี้ยวใช่ไหมอ่านะพวกนั้นเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นมันพยายามให้เราแบบไล่เติมเงินเติมเงินเติมเงินเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกนะครับให้ทำให้แบบสายเติมไปได้ไกลกว่าแต่ว่าสายฟรีอาจจะเหงาๆเนาะแล้วก็มันจะมีพวกแบบเล่นกิจกรรมกิจกรรมอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ว่ากิจกรรมแจกของไม่ดีเท่า เอ็กซ์ สาม ก๊กเพราะว่ามันเป็นหีบสุ่มตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มันไม่ใช่หีบเลือกด้วยซ้ำอ่ะเข้าใจปะเออเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งอันดับอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเนี่ยผมว่าของไม่ได้ต่างกันแต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ สาม ก๊กอ่ะอันดับหนึ่งได้ใบกาชาสี่ร้อยใบอันดับสองได้ใบกาชาสองร้อยใบอย่างเงี้ยอันดับสามได้ใบกาชาหนึ่งร้อยใบคือ เอ็กซ์ สาม ก๊กคือต่างกันเยอะมากแต่ว่าเกมเนี้ยอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเนี่ยผมว่าไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้ถึงอันดับสิบ โอเคแล้วผมว่านะสำหรับผมเดี๋ยวผมจะไล่ดันเลเวลตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือเลเวลเนาะดันเลเวลให้มันแบบไปให้ได้สูงๆก่อนแล้วก็ตัวนี้นะครับ เหมือนกันอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเหมือนกันแต่ว่าทุกการผ่านด่านหรือว่าผ่านอีเวนต์น่ะเราจะได้รับของด้วยเป็นใบกาชาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมารับของได้สายฟรีก็รับได้เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยพวกเนี้ย อ่าอันนี้อันนี้ต่างกันแล้วอันนี้เป็นการแข่งขันค่าพลังใช่ไหมอันนี้แข่งขันค่าพลังคืออันดับหนึ่งอันดับสองอันดับอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเนี่ย คือแม่งได้ไอตัวจี้ไอเทมระดับสีสีส้มเลยอ่ะที่มันเป็นของแบบระดับ end game แล้วอ่ะใช่ไหม อันเนี้ยเห็นไหม เออระดับต่อไปคือระดับสีแดงอ่ะเพราะฉะนั้น ผมว่าต้องดันพลังแข่งกันให้ถึงอันดับสิบว่ะ เออเพราะว่าไอเนี้ยผมว่าอาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำเพราะมันสุ่มไงแม่งดวงนะครับอันเนี้ยต้องต้องต้องเอาละต้องเอาละเออเดี๋ยวผมดันพลังให้มันถึงดีกว่าแม่งและเซิร์ฟนี้คือเติมกันอย่างเยอะด้วยโอ้ อันนี้เป็นไอเทมพิเศษเอาไว้กินครับแล้วก็หนังสือพิเศษระดับ เอส อาร์ อันเนี้ยอาจจะต้องดันพลังให้ถึงอันดับสิบเหมือนกันมีความต่างและมีความต่างนะครับ อันนี้เหมือนกันแสดงว่าเกมนี้ต้องพยายามเล่นให้ถึงติด top สิบอันดับให้ได้ นะครับอันนี้มันอาจจะแบบสายฟรีอาจจะไม่มีโอกาสเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจแล้วก็พวกแพ็กเกจโปรโมชั่นโปรโมชั่นอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันดีตรงที่ผ่านด่านแล้วมันเด้งโปรโมชั่นมาแล้วมันไม่มีระยะเวลาในการหมดเราสามารถกลับมาซื้อตอนไหนก็ได้รู้สึกว่าโปรโมชั่นมันไม่ดีผมก็ไม่ซื้อนะเออผมก็ไม่ซื้อผมก็รอซื้อตอนที่แบบมีโปรโมชั่นดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าจะให้ผมรีวิวแบบไม่อวยนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าสายฟรีสายเติมน้อยแค่บัตรรายเดือนสี่ร้อยห้าสิบบาท เล่นเกมนี้โคตรลำบาก ต้องผ่านวันที่สามวันที่เจ็ดวันที่สิบสี่ไปให้ได้ถึงจะเริ่มเล่นสนุก วันแรกนี่คือติดด่านกันเหมือนกันหมดอ่ะแม่งสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะไอ้ที่มึงติดด่านเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นคือผมรู้สึกว่า เกมมันแจกน้อย ด่านมันผ่านยากมากๆนะครับ แต่เขาอาจจะออกแบบมาเป็นแบบนี้แล้วก็ได้ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีระบบ เอ เอฟ เค ก็คือ Idle ใช่ไหมที่เราสามารถมากดรับของได้แล้วก็อัพตัวได้ แต่ผมคิดว่าตัวละครเกมนี้มันอัพตัวเลเวลยากเกินไป คือกูจะบ้าตายการอัพ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมกดอัพทีเดียวเนี่ย ห้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี เนี่ยกดอัพใช้ สามหมื่นหกพัน อ่ะกูอัพตัวต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ตัวละครมึงตันเลเวลเจ็ดสิบอ่ะ แล้วเกมนี้ไม่มีแพ็กเกจซื้อ อี เอ็กซ์ พี ด้วย คุณต้องไปกด เติมเติมเพชรอ่ะในการซื้อ อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ย คือเชี่ยแม่งแบบ มึงผ่านทรัพยากรจัดเลย ผมก็เลยเล่นแบบตามมีตามเกิดดีกว่า เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี แม่งแบบตัวละครตันเลเวลเจ็ดสิบอ่ะ แต่อัพได้สูงสุดเลเวลยี่สิบอ่ะ เพราะฉะนั้นเกมนี้อีกอันหนึ่งที่แบบผมรู้สึกเซ็งคือ โอ้เลเวลตัวละครแม่งไปได้ช้ามากนะครับ เพราะฉะนั้นสายเติมน้อยสายฟรีเนี่ยผมว่าไม่สนุกแน่นอนจนกว่าคุณจะทำความเข้าใจได้ว่าเกมมันต้องปลดล็อกระบบรายวัน สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ระบบหลาย ๆ ระบบก็จะปลดล็อก ถ้าคุณปลดล็อกระบบครบ ตัวละครคุณจะเก่งเองอัตโนมัติ แต่แน่นอนแหละเราเล่นวันแรกเราต้องการความสุขในช่วงแรก หลาย ๆ คนก็เลยลบเกมทิ้งแน่นอนผมการันตีได้เลย คือขนาดผมชอบ artwork ชอบภาพ ชอบสไตล์การเล่นนะครับ แล้วก็ชอบแนว idlerpg อยู่แล้วอ่ะ กูเติมไป ห้าร้อยอ่ะ เติม สี่ร้อยห้าสิบ กูยังแบบอยากลบเกมทิ้งอ่ะ แต่เผอิญว่าชอบแล้วก็เห็น ตั้งแต่เซิร์ฟจีน สี่ เดือนก่อนแล้วก็เลยงั้นผมลองเล่นเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันมี collab มังฮาวา collab ฟงหวินอย่างเงี้ย แล้วแบบชอบเกมสไตล์จีนอยู่แล้วนะ ก็เลย อ่ะงั้นเติมไปหน่อยแล้วกันประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆ ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อนๆลองไปพิจารณากันดูเอง แต่สายฟรีเนี่ยนะครับทำใจเอาสายเติมเนี่ย ยังรู้สึกว่าเกมมันก็โอเคนะ เพราะว่าเกมเนี้ยถ้าจะพูดถึงกาชา มันไม่ได้ล็อก rate เว้ย ตอนแรกผมนึกว่ามันล็อก rate นะ มันไม่ได้ล็อก มันมีโอกาสออกตัวดีด้วย อย่างเช่น มันมันหลุดตัวแบบไม่ค่อยดีเยอะแหละ มันจะหลุดตัวนี้เยอะนะครับ ตัว นี้เยอะการันตีเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เยอะ เออ แล้วก็ ตัวนี้ออก แต่ว่าตัวอื่นๆน่ะ มันจะสุ่ม มันมีโอกาสออกเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดในสายแท้ง ผมก็หลุด rate มาจากการเปิดกาชาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือเกมนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบ fix ไว้ อย่างเช่นในคลิปก่อนหน้านี้ ผมเปิดใบกาชาธรรมดานะ ใบกาชาที่ต้องใช้แบบอ่าตัวของค่าความสัมพันธ์ของเพื่อนอ่ะ ผมได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ fix ไว้เว้ย มันถือว่าเป็นเกมที่โอเคนะครับ มันสายฟรีมีโอกาสได้ตัวดีเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกโดยรวมระบบมันค่อนข้างเล่นได้ยากนิดนึงนะ หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูเอง ใครชอบผมแนะนำว่าลองเล่นแล้วก็กั้นใจไปก่อน เพราะว่าตัวเกมมันก็มีให้เรา idlerpg อ่ะ เราอย่าไปคิดมากนะครับ เรากดเล่นไปเรื่อยๆ วันที่สามเดี๋ยวเราก็เก่ง วันที่สี่เดี๋ยวเราก็เก่ง วันที่ห้า วันที่เจ็ด วันที่สิบสี่ เดี๋ยวเราก็เก่งตาม step ไปเรื่อยๆ แค่เราสู้สายเติมไม่ได้ อันนี้มันธรรมดาอยู่แล้วนะครับเนาะของเกมสไตล์จีน แต่ว่า ช่วงแรกผมผมมั่นใจเลยว่าแม่งเติมเติม สี่ร้อยห้าสิบ ซื้อบัตรรายเดือนน่ะแล้วก็สายฟรีอ่ะเล่นยากจริงๆ แทนที่มันจะทำให้แบบเล่นง่ายกว่านี้หน่อยมันโอ้โหแม่งเล่นยากมากเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยเผื่อเพื่อนๆคนไหนมีความเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะความเห็นของแต่ละคนเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมันขึ้นอยู่กับ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนสายฟรีสายเติมน้อย สายเติมมากอ่ะมุมมองมันก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าสุลต่านเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วเขาเติมอัดอย่างเดียวไงเกมสนุกเขาก็เล่นใช่ไหมแต่แบบสายฟรีอ่ะแม่งก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเชี่ยเกมมึงแจกเยอะเปล่าวะเกมมึงเล่นยากเกินไปหรือเปล่าบางคนเล่นวันแรกก็ลบผมว่าก็ไม่ได้ผิดนะเกมมันยากจริงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ